สวัสดีครับพบกับผมโจซาซาทีวีแล้วนะครับ ความจริงนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ความจริงถ่ายไปแล้วอ่ะ มันมีเสียงรบกวนอ่ะ บอกเลย ว่ามันมีมือใครไม่รู้ด้วย อันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายมีคนช่วยถ่ายด้วย อย่ามายุ่ง
ขอดูแป้นพิมพ์หน่อย นี่แป้นพิมพ์ ขอดูเมาส์หน่อยดิ
เนี่ย
เมาส์ค่ะ เมาส์ นี่เห็นไหมเมาส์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 สวยมาก
ลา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  ทำอะไรเหรอ
เฮ้ยไปเปิดเพลงดิ
อีกแล้วเหรอ
เออ เพลงจบแล้ว เอาแค่เพลงสีแดงๆอย่างเดียวพอปะ หรือเอารวมเพลง
ก็นี่มันก็เหมาะกับฮาโลวีนนะ เพลงพวกเนี้ย
ไปละ ใส่เลย ใส่หมดทุกอันเลยนะ ขอดูหน้าคุณจุนซาซาทีวีหน่อย ดำวิปี จริงดิ ไม่เชื่อดูดิ ไม่เชื่อมาดูดิ มันแม่งดำขึ้นไปใหญ่อะ
อ่า วันนี้เราจะมาเริ่มสู้กันเลยนะครับ
อย่าเพิ่งสู้ดิ
ฮะ
ไปปล่อยซอมบี้ก่อนดิ
เออลืมลืม วันนี้เอ้ยลืมบอกว่าวันนี้เราจะมาเล่นพี่เลนพี่เลน พืชปะทะซอมบี้เลย พี่เลนมากเลยตอนนี้
ตอนนี้เราขอขั้นรายการไป ไปปล่อยซอมบี้แป๊บหนึ่งแต่ยังจะได้ยินเสียงเพลงอยู่นะ อ้าวกลับมาแล้วยังไม่ได้ปล่อยซอมบี้เลย
แต่ อย่าลืมช่วงเวลาที่น่าเบื่อด้วยนะ อืมคราวนี้
พาซอมบี้ไปเกิดดิ
นี่เขาได้อัพแพดอัพฮาเออฮาโลวีนมาแล้วนะครับ เพราะ เขาได้ทำซอมบี้ฟักทองมั้ง ซอมบี้หัวฟักทองอะ ก็ถ้ามันดังไปหน่อยก็เดี๋ยวผมจะลดเสียงให้นะครับ
ขอ อภัยด้วยถ้ามันดังไปนะ
เอาดาบเพชรดีกว่า โอ้ย
ปิดเลยด่วน
ก็ปิดแล้วไงเนี่ย เล่นมันเป็นหรือไง ไอ้ซอมบี้บ้า ไหนอะแพทฮาโลวีนนะ ยังไม่มาเลย หรือว่าเขาไม่อัพแล้ว ตอนนั้นผมยังเห็นอยู่เลยนะ ซอมบี้หัวฟักทองอะ ถ้ามันแหลกหน่อยก็ ก็เอ้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ
เร็วเร็วรีบไปบอกซอมบี้
โอ้โห
ปิดรูได้แล้วมาบอกซอมบี้เลย
time set เขียนยังไงวะ
เขียนทำไมอ่ะ
T I M E มั่ง time เนี่ย
เขียนทำไมอ่ะ
ลอง
ทอทา
T I M E ลอง S E T สามแสน มันเช้าอ่ะ
อะไรมา ซอมบี้เหรอ
ไม่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ เอาไนท์มาก่อน ก็ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อ่าครับ T I M E R E T N I ถามกดไหน นี่ถูกจริงๆด้วย เดี๋ยวกลับไปเอาสมุดแป๊บ เอาไว้จดว่ามันเขียนยังไงบ้าง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงของที่เราเคยทำไว้
โศกนาฏกรรมกระต่ายน้อยกับม้า อ่านี่ หนังสือนี่นะ อันเนี้ยที่เราเขียนไว้ เดี๋ยวเขียนก่อน ทับ T I M E S S อะไรวะ S E T จำไว้เลยจำไว้เลยจำไว้เลยนี่ ผมมีสมุดฉุกเฉินนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะ แม่งแกะเยอะชิบหายเมื่อกี้ยังไม่เห็นสักตัวเลย ตอนที่เล่นแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ หืมซอมบี้เยอะมาก แมปไม่ generate มันก็เลยเห็น
ไปไปบ่อยซอมบี้ดิ
ก็ปล่อยแล้วไง ยังไม่ได้เปิดประตูให้มันอ่ะ
ก็ใช่ดิ ไปเปิดประตูดิ
มันจะเห็นวิลเลจไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเยอะนะ ก็ เปิดออกมาเลย ก็เอาวิลเลจเจอร์มาสักหนึ่งตัวนะ มันก็จะได้เห็น ว่าวิลเลจเจอร์อยู่ตรงไหน นี่ เดินมาไหมนี่เดินมาแล้วครับโอ้เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ตอนนี้สโนว์ กันไว้ก่อนนะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยส่องดูก่อน นี่ผมก็จะให้ดูด้วยนะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย มันไม่โดนเลยอะบอกเลย กดค้างอย่างนี้เลยแล้วกัน วิเลจโดนตีแล้ววิเลจโดนตีแล้วโอ้ย วิเลจตายเฉยเลย ครั้งแรกเออซอมบี้ชนะไปนะ อ่ะเจ็ดนาทีแล้วเหรอ ก็อาจจะยาวเป็นสิบเก้า สิบแปดอะไรพวกเนี้ย หรือสิบกว่านาทีไม่เกินยี่สิบมั้ง น่าจะนะเพราะว่าไม่มีเวลา
หนึ่งร้อยนาทีมั้ง
เพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆงั้นมันก็ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย แต่ยังไม่นะ
มันปิดประตูก่อนดิ แล้วค่อยมาฆ่า
ก็ประตูมันก็ปิดอยู่แล้วนี่เหรอ
ประตูนู่น ซอมบี้อ่ะ
ต่อไปจะดุเดือดกว่าเดิมนะ
จะบอกให้
เฮ้ยขึ้นเสียงกับเขาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเขาเตือนฉันตายนี่
กล้าทำป่ะ ถ้ากล้าทำ
เดี๋ยวแม่งเขาคอมเมนต์มาด่าหรอกอีสัตว์
แน่
ไม่อีเชี่ยนี่มันด่าผู้ชมอะไรพวกเนี้ย เพื่อนมันนิสัยไม่ดีนะมันขึ้นเสียงด้วยนะอย่างเงี้ย
ไปเปิดเพลงดิ ไม่ได้ยินเพลงเลยนะตอนเนี้ย ทำไมไม่ย้ายเพลงเข้าไปบ้านอ่ะ
ไม่เอาอ่ะกูไม่ฟังแล้วอีสัตว์ ต้องฟังยากชิบหาย
เอาแต่แผ่นสีแดงอ่ะ ดีไหม
ไม่อ่ะ นี่เป็น เออ ลืมบอกไปว่าเป็น หนึ่งจุดแปดจุดแปด นะ อู้นั่นน่ารักจัง หน้าอย่างกับผีเลย
ตอนนี้
ก็ฉันเป็นผีอยู่แล้วอ่ะ
ตอนนี้เราขอพักรายการแป๊บ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ โอเค ไปเลยกูเลย
บายนะคะ